ญาญ่าจ๋าต้องถามก่อนเลยว่าพี่ไมค์ออกออกออกมาพูดแล้วว่ายาย่าเป็นได้แค่น้องอะไรอย่างนี้
ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ หนูก็พูดตั้งแต่ตอนแรกเหมือนกันค่ะ ก็มันไม่มีอะไรจริงๆคือพี่ไมค์ก็เป็นอีก อีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนใช่ค่ะ ก็นานๆทีจะหาเพื่อนที่แบบคุยแบบลงคอได้แล้วแบบพี่เขาก็เรียนที่ตรงมหาลัยเดียวกัน
อยู่ในมหาลัยมีคนแอบถ่ายเรากับพี่ไมค์คู่กันด้วยอะไรเงี้ยในมหาลัยมี
เป็นกิจกรรมค่ะ เป็นแบบกิจกรรมของของจุฬาที่ได้ร่วมร้องเพลงกันนะคะก็จริงๆแล้วอยู่คนละปีด้วยซ้ำค่ะแต่บางบางครั้งก็จะได้ แบบบางคลาสก็ได้เจอกัน
อันนี้ทำให้เราวางตัวยากไหมคะในมหาลัยเวลาเราเจอกันอะไรเงี้ย
ไม่ไม่หนูหนูละหนูก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะว่าพี่ไมค์เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากเหมือนกันค่ะ เอ่อ อยู่ที่มหาลัยหนูว่าเป็นอะไรที่แบบธรรมชาติที่สุดแล้ว
ยาย่าแต่เหมือนล่าสุดมีแฟนคลับชาวจีนที่สร้างเป็นอินสตาแกรมให้เราเหมือนเป็นคู่จิ้นกันเลยไมค์กับยาย่า
ใช่หนูเห็น
เอ็ม วาย
รูปน่ารักดีค่ะก็แบบเอิ่มทำเป็นแบบครีเอทีฟนิดนึง
เป็นไงบ้างรู้สึกไง
ก็ก็ก็ดีใจค่ะก็ดีใจที่คนแบบเอิ่มชื่นชม
มัน
แล้วในไทยมีไหมฮะ เอ็ม วาย ในไทยมีไหม
ไม่รู้
เห็นมีแต่ N
ยังไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอเป็นตัวเป็นตนค่ะแต่ก็เห็นรูปในอินสตาแกรม
มันจะซ้ำซ้อนกันไหมอะ
กับพี่ณเดชน์อะไรเงี้ย
อุ้ยไม่ไม่หรอกค่ะเพราะว่าอันนี้หนูแบบค่อนข้างมั่นใจที่พี่ณเดชน์กับพี่ไมค์เป็นบุคลิก ซึ่งแบบไม่เหมือนกันเลย ก็แล้วแต่ว่าใครจะปลื้มใครมากกว่า
โดนจับคู่จิ้นหลายคนแบบนี้ไม่มีใครทำให้เราหวั่นไหวบ้างเหรอคะยาย่า
เอิ่ม <laughs> ก็ จริงๆหนูก็แบบชื่นชมแล้วก็ปลื้มทุกคนในในระดับหนึ่งอยู่แล้วค่ะแต่ก็หนูว่ามันได้แค่นั้น
ในฐานะพี่ชายทุกคนเลยใช่ไหมคะยาย่า
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอย่างนี้ถ้าเกิดเราโดนถ่ายรูปบ่อยๆอย่างนี้
ยาย่าเดินหน้าหน่อยลูกยาย่าเดินหน้า
เอาถามใหม่ถามใหม่
เราแบบว่าโดนจับตามองอย่างนี้เราจะอยู่ห่างกับพี่ไมค์ได้ไหมครับโดน
ไม่ไม่หนูหนูไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะเพราะว่าทั้งสองคนก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็หนูว่าพี่ไมค์เป็นแบบคนที่ชิลที่สุดเท่าที่หนูเคยเจอมาในชีวิตนี้ค่ะเขาแบบ เอ้ยชิลมากคือไม่ได้ไม่ได้คิดอะไร
แล้วเพื่อนๆในกลุ่มเรามีแซวไหมครับกับพี่ไมค์
ไม่มีแน่นอนค่ะ เพราะว่าหนูเป็นเอิ่มเพื่อนสนิทกับน้องสาว
ค่ะอย่างล่าสุดพี่ณเดชน์ก็มีข่าวกับน้องของขวัญอะไรเงี้ยสังกัดเดียวกับพี่เออะไรเงี้ย
อันนี้อันนี้หนูไม่ไม่รู้อันนี้อันนี้ต้องไปถามฝ่ายพี่ณเดชน์ดีกว่า
แต่มันก็มีข่าวตามมาบอกว่าเราหึงหึงพี่ณเดชน์ที่มีข่าวว่าเขา
หนูเหรอ
กันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะไม่ค่ะหนู คือมันก็เป็นสิทธิของเขาอยู่แล้วค่ะ ว่าเขาจะแบบไปเป็นข่าวกับใครอะไรยังไง แต่อันนี้หนูว่าไปถามพี่ณเดชน์
ด้วยเหมือนก่อนหน้านี้เรากับพี่ณเดชน์จะมีข่าวกันอยู่บ่อยๆแต่พอแบบพี่ณเดชน์มีข่าวกับสาวคนอื่นแบบนี้เราแบบเอ๊ะรู้สึกอะไรบ้างไหม
ไม่ไม่ไม่หนูว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างปกติมากเลยค่ะ เพราะว่ามันแล้วแต่กระแสว่าใครร่วมงานกับใครบ้างมากกว่า
พี่ณเดชน์เคยมาพูดถึงน้องของขวัญอะไรนี่กับเราบ้างไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
เรารู้จักไหม
เรารู้จักไหม
ทำไม
เคยเห็นเขาบ้างหรือเปล่าคะญาญ่า
อ่าน่าถ้าถ้าถ้าเจอหน้าอาจจะคุ้นค่ะ
อ๋อคืออยู่ในสัง
อ๋อแสดงว่าญาญ่าไม่รู้จักเลยใช่ไหมครับขอขวัญ
ยังไม่ได้ยังไม่เคยร่วมงานค่ะ
เออ
นี่ได้ยินก่อนด้วยอ่ะ
ก่อนล่าล่าสุดเห็นมีข่าวว่าจะได้เล่นละครคู่กับน้องเจมส์จี
อ๋อ อันอันนี้หนูไม่แน่ใจค่ะแต่แต่ได้ได้ข่าวมาเหมือนกันแต่ก็ต้องรอว่าช่องจะอนุมัติหรือเปล่า
เห็นว่าเป็นเรื่องปริศนาใช่ไหมคะน้องย่าใช่ปะ
หนูว่าไม่ใช่นะคะหนูว่า หนูว่าทางช่องไม่ได้หนูว่าทางช่องไม่ได้ไม่ได้กดบังคับหรือเปล่าค่ะจะต้องต้องอันนี้หนูไม่รู้จริงๆ
อ่า คือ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 ทางผู้จัดที่ติดต่อมาคือไม่ใช่ปริศนาใช่ไหมคะยาย่า
หนูไม่ยังไม่มีใครติดต่ออะไรหนูเลยค่ะก็เอ่มต้องต้องดูไปเรื่อยๆค่ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่มีสิทธิ์ได้เล่นกัน
ข่าวว่าได้คู่กันเหรอครับหรือว่าไงแต่ย่าเห็นข่าว
เออมี เออเห็นข่าวว่าได้คู่กันกับเจมส์จิ
ถ้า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 เป็นไปได้ก็ดีค่ะแต่หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ได้เจอน้องเป็นไงบ้างครับ
เอ่อ <laughs> น้องน่ารักดีค่ะน้องเป็นคนที่แบบเสน่ห์แรงมากหนูไม่หนูไม่แบบไม่สงสัยเลยค่ะว่าทำไมเขาถึงได้ประสบความสำเร็จขนาดนี้
โดนเขาแกล้งบ้างไหมคะ
อุ้ยหนูเป็นพี่เขาจะมาแกล้งหนูได้ไงไม่ได้ใช่
ใครที่ แสดงว่าถ้าได้ร่วมงานกันนี่เรา วางตัวเป็นรุ่นพี่ไว้ก่อนเลยนะยาย่า
ใช่ค่ะหนูบอกน้องแล้วว่าเจอพี่อย่าลืมไหว้นะ
เออ
มีโอกาสร่วมงานกันโอเคไหมครับ
โอเคค่ะน้องเอ่มเขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้วหนูเชื่อว่าทำงานแล้วก็น่าจะสนุก
ยินดี
เพียงแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไรใช่ไหมคะ
น้องยาย่าอยาก
อ่า
อยากน้องญาญ่าอยากร่วมงานกับใครเป็นพิ